สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel นะคะ ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ สวัสดี FC สป.ลาวนะคะ สบายดี สวัสดีเพื่อนๆคนไทยที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลทั่วโลกนะคะ แล้วก็สวัสดีสำหรับสมาชิกใหม่นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ขอบคุณสำหรับสมาชิกเก่าที่อยู่ด้วยกันมาถึงทุกวันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ Subscribe กดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้หมอแจนนะ ท่านใดที่สนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์ได้นะคะ แล้วก็ <coughs> ดูข้อมูลอ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนก่อนนะคะ ตรงที่ description นะคะ ตรง description นะหน้าจอมันจะมีมุมสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ <coughs> มุมสามเหลี่ยม กดดูรายละเอียดให้ครบถ้วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นราคาดูดวงส่วนตัวนะคะ เลขมงคลนะคะ เป็นแบบพิมพ์คำถามนะคะ รายละเอียดให้ครบถ้วนก่อนเนาะ แล้วก็หมอขอคนที่พร้อมโอนนะคะ ถึงแอดไลน์มาเนาะ คลิปนี้นะคะเราจะเปลี่ยนมุมกล้องกันนิดหนึ่งนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะเห็นนะคะ วันนี้เราจะมาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์นะคะ ชาวธาตุน้ำหมอได้ทำไปแล้วเดือนมกราคมไปชมกันได้นะคะที่รักนะ แล้วก็เดี๋ยวช่วงนี้ Pick a Deck เดี๋ยวรอก่อนนะคะที่รัก เดี๋ยวทำของชาวธาตุไฟก่อนนะ ชาวธาตุไฟนะคะ ความรักความสัมพันธ์อัปเดตนะคะ อดีตปัจจุบันอนาคตนะคะ แล้วก็ คลิปนี้นะคะ ต้นคลิปจะสำหรับคนที่มีปัญหาในความรักความสัมพันธ์ แล้วก็ตรงท้ายคลิปมันจะเป็นเกี่ยวกับความรักเก่าคนรักเก่าคนไหนที่ อยากรู้อัปเดต สถานะของคนรักเก่าอะไรประมาณนี้นะคะเนาะ <coughs> เอาล่ะ ชาวธาตุไฟของหมอเนี่ยก็คือจะยึดถือตามเป็นแบบตะวันตกนะ ตะวันตกแบบต่างประเทศนะคะ หรือว่าท่านใดที่เขาเรียกว่ายังไงอะยึดถือตามแบบ โหราศาสตร์ไทย ลัคนาราศีดาวศุกร์ดาวจันทร์นะคะ สามารถดูได้ใช้ควบคู่กันได้นะคะ เอาล่ะนะคะ ชาวธาตุไฟผู้ที่เกิดวันที่นะคะ ชาวธาตุไฟราศีเมษนะ 21 มีนาคมถึง 19 เมษายน แล้วก็ ราศีสิงห์ 23 กรกฎาคมนะคะ ถึง 22 สิงหาคมนะคะ ราศีธนู 22 พฤศจิกายน ถึง 21 ธันวาคมนะคะ เรียงวันที่ตามนี้นะคะ เอาละค่ะนะคะ เรามาชมคลิปกันเลย อันนี้ก็คือสำหรับ คนที่นะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะ โอเค เรามาอัปเดตความรักความสัมพันธ์กันเลยนะคะ ขอพลังงาน Energy นะคะ ความรักความสัมพันธ์นะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ชาวธาตุไฟนะ ชาวเมษ ชาวสิงห์ ชาวธนูนะคะ ความสัมพันธ์นะคะ เดือนมกราคมนะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอให้ไพ่ได้บอกนะคะ คลิปของเรานะคะ จะไม่มีการตัดต่อนะคะ แต่ตอนนี้ช่วงนี้ก็คือจะทำหน้าปกให้นะคะ จะได้ดูแบบชัดเจนเนาะ แล้วก็ อาจจะมีการสับไพ่รวบไพ่เก็บไพ่บ้างนะคะ ขอความกรุณาอย่านะคะ เขาเรียกว่ายังไงอะ อย่ารำคาญนะคะ บางทีอาจจะมีการไอบ้างอะไรแบบนี้นะ เรามาเช็คความรักความสัมพันธ์ในอดีตก่อนเนาะนะคะ ไพ่5ถ้วย นะคะ 5ถ้วยนะ 5ถ้วยทำไม 5ถ้วยได้หล่นลงมานะคะ แปลว่านะคะ ยังมีความรักอยู่ตรงนี้แหละนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา ถามว่าคุณเสียใจไหม คุณเศร้าอะไรไหม ใช่นะนะคะ อดีตความรักความสัมพันธ์เป็นประมาณนี้ เหตุการณ์ที่คุณเจอนะคะ มันเหมือนคุณรู้สึกว่า ยังมีความเศร้า มีพลังงานความเศร้าอยู่นะคะ โอเค เอาละค่ะ นะ Energy ต่อมา 5 ไม้เท้านะคะ 5 ไม้เท้า นะคะ ไพ่เดอะสตาร์ Energy แปลว่านะ ในอดีตที่ผ่านมาหรือความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะ มันมีความเศร้าเสียใจ มีใครบางคนนะคะ เขาคนนั้นที่คุณคบด้วยคุยด้วยนะคะ ปฏิสัมพันธ์ด้วย อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องที่บ้าน ทำให้ความสัมพันธ์อ่ะ ไม่สามารถไปต่อพัฒนาไปต่อพลังงานต่อมา Queen of Pentacles นะคะ The Star กับ Queen of Pentacles แล้วก็ Knight of Swords นะคะ ตอนนี้ถามว่าคุณรู้สึกคุณ บางคนก็ ความสัมพันธ์ที่มันเป็นไปไม่ได้ เยียวยาใจมีอีโก้ต่อกัน เขาคนนั้นกับคุณก็จะเป็นคน ที่เหมือนว่าต่างคนต่างถือดีในความรู้สึกซึ่งกันและกันด้วยนะคะ มีความรู้สึกเหมือนว่า ฉันอยู่ของฉันได้ ชาวธาตุไฟอาจจะ ประสบความสำเร็จทางการงานการเงินมีชื่อเสียงอะไรก็ได้นะคะ เป็นประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูปัจจุบันสถานการณ์ปัจจุบันบ้างเนาะนะคะ ชาวธาตุไฟบางท่านนะคะ มีไพ่9ดาบเนาะ แล้วก็นะคะ มีไพ่7ถ้วยนะ ยังมีความรู้สึกความเครียดในความสัมพันธ์นะคะ บางท่านนอนไม่หลับนะ ต่อมา The Chariot นะคะ สี่เหรียญ มีความหึงหวงในความสัมพันธ์ มีความหวาดระแวงนะคะ แฟนคุณอาจจะเดินทางไปทำงาน ที่อื่นหรือสถานการณ์ที่อยู่ไกลกัน มีความวุ่นวาย หรือว่าความรักความสัมพันธ์นี้เป็นช้อยเป็นตัวเลือกเป็นทางเลือก มีความหึงหวง มีความหวาดระแวงในความสัมพันธ์ หรือคุณเจอ คนที่หน้าตาดี รูปร่างหน้าตาดี โปรไฟล์ดี หรือว่าเขาคนนั้นอาจจะเด็กกับคุณ มีลักษณะเป็นทหารตำรวจอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เขาเป็นคนที่ทรงเสน่ห์นะ อันนี้นะ The Star The Chariot นะคะ มีความหึงหวงเนาะ แต่คุณอาจจะไม่แสดงออกก็ได้ ชาวธาตุไฟนะคะ มีความหวาดระแวงเนาะต่อกัน บางคนก็เจอสถานการณ์ที่ ความรักความสัมพันธ์เป็นช้อยเป็นตัวเลือก เครียดทุกข์วิตกกังวล บางทีก็สถานการณ์บางคนก็อยู่ไกลกัน ก็อาจจะเครียดทุกข์วิตกกังวล9ดาบ 9ดาบกับ7ถ้วยเนี่ย บางคนนะฝันถึงเขา หรือว่าสถานการณ์บางสถานการณ์ บางคนคือเรื่องราวในอดีตที่เคยจบไปนานมากแล้วอะ ความทุกข์ความเครียดอะคุณฝันถึงคุณก็เลยเหมือนดึงพลังงาน energy ความเศร้าความทุกข์เสียใจอะไรอย่างเงี้ยกลับมานะคะ ประมาณนี้ เอาละค่ะทีนี้เรามาเช็คต่อว่านะคะ อนาคตจะเป็นอย่างไร ว้าว แสดงความยินดีด้วยเลยนะคะ วันนี้มีไพ่ The Sun มาแล้วนะคะ The Sun ว้าวนะคะ เป็น energy ของมีพลังงานใหม่ๆที่เข้ามานะคะ แนวโน้มในอนาคตนะ Page of Wands นะคะ มีพลังงานของการเริ่มต้นใหม่ การพบเจอใครบางคนนะคะ ที่นะคะเป็นแบบเคมีตรงกันเข้ากันเข้ากันหน้าตาดีบุคลิกดีโปรไฟล์ดีนะคะ8เหรียญอาจจะพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยความรวดเร็วด้วยนะคะ มีความ คุณผู้หญิงนะคะ จะมีพลังงานที่เขาคนนั้นเป็นเด็กกว่าคุณเข้ามานะคะ เพราะว่านะคะเขาเห็นว่าคุณอะ เป็นคนเก่งเป็นคนเก่ง ทำงานเก่งนะคะ เป็นคนเก่ง เป็นคนเข้มแข็งทำงานเก่ง อาจจะพบเจอเด็กคนนี้หรือเขาคนนี้เขาหรือเธอคนนี้ที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ เนาะแล้วก็นะอาจจะติดต่อสื่อสารกันทางผ่านงานเป็นลูกค้าเป็นอะไรอย่างนี้ได้นะคะเนาะ มีพลังงานของราศีสิงห์ นะคะ เอาละค่ะ energy ต่อมาเนาะ Ace of Pentacles นะคะ ว้าว ถ้าเหรียญทองเหรียญใหญ่เนี่ย ถ้าตีเป็นแบบว่า เรื่องเงินทองเรื่องอะไรอย่างเงี้ย คุณจะได้เงินก้อนใหญ่เนี่ย คุณเป็นคนที่ทำงานประสบความสำเร็จนะคะ ผ่านระยะเวลามาเนี่ย เป็นคนเก่งนะคะ อดทนเนาะ ชาวธาตุไฟจะมี passion นะคะ บางคนถ้าใครอยากจะทำงานอะไรใหม่ เริ่มต้นงานใหม่อะไรเนี่ย สามารถทำได้เนาะ ความสัมพันธ์ใหม่อะไรที่เริ่มมาเนี่ยนะคะ ให้คุณพิจารณา เพราะว่า energy พลังงานของคุณบางครั้งก็ยังมีความเครียดทุกข์เศร้า รู้สึกดึงพลังงานกับ ความรักที่เคยไม่ดีในอดีตนะคะ กลับมานะ เหมือนเราจะฝันขึ้นมาเนี่ย มันก็เป็นอารมณ์ที่ความรู้สึกที่เรานึกแล้วเราก็รู้สึกทุกข์ขึ้นมา แต่บางคนอาจจะเยียวยาจิตใจได้แล้ว พอดีฝันก็เลยเอ้ยรู้สึกขึ้นมาอีกนะคะ เอาละค่ะเนาะ <coughs> ทีนี้เราจะมาดูว่า เขาคนนั้นของชาวธาตุไฟนะ อยากจะบอกอะไรคุณคะ ขอพลังงาน energy ว้าวนะคะ The Emperor นะคะ The Emperor นะ เขาอาจจะบอกว่าชาวธาตุไฟเก่งเกินนะคะ ตั้งใจทำงานหาเงิน เขาไม่สามารถควบคุม control ได้ แล้วก็เป็นคนที่รักอิสระ มีไพ่ The Fool นะคะ แล้วก็มีไพ่สองไม้เท้านะคะ เขาคนนั้น ของคุณอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ นะคะ ที่ กำลังจะเดินทางมาหากัน หรือมีการพูดคุยกันบางสิ่งบางอย่างก็ได้ อาจจะเป็นคนที่ดึงพลังงาน อาจจะเป็นคนใหม่ก็ได้ที่คุณรู้สึกอายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะ หรือว่าอายุมากกว่าคุณก็ได้ แต่มีความสำเร็จประสบความสำเร็จเป็นคนเก่งนะ เขามองตัวคุณว่าคุณเป็นคนที่เข้มแข็งแข็งแกร่งนะ แล้วก็ เหมือนว่าเก่งเทียบเท่าผู้ชายเหมือนเป็น Emperor นะ คือแบบว่า The Magician เนี่ยคือเก่งครบเครื่องนะ มีทั้งคทา มีทั้ง ดาบ มีทั้งเหรียญ มีทั้งถ้วยเนี่ย คือชาวธาตุไฟจะเป็นพลังงาน energy ของคนที่ สามารถเก่งวางแผนการทำงานประสบความสำเร็จ เวลามีแฟนก็จะคิด 1 2 3 4 5 อะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่า คาดหวังหรือ วาดหวังหรือคาดหวังกับใครไว้ในอนาคตหรือวางแผน 1 2 3 4 5 แล้ว ถ้าเกิดมันไม่เป็นตามนั้น คือเป็นคนที่ ชอบความสมบูรณ์แบบอ่ะ เนาะ แต่บางทีถ้าความสมบูรณ์แบบนั้น ถ้าเราคาดหวังเยอะ เราก็จะรู้สึกผิดหวังเสียใจนะคะ เพราะว่ามนุษย์ทุกคนอ่ะไม่มีความสมบูรณ์แบบหรอก nobody perfect นะคะ ต่อมานะ เขารู้สึกว่านะคะ นี่ Queen of Swords คุณเป็นคนที่มั่นคงจริงจังนะคะ หนักแน่นเนาะ มีพลังงานของ คนที่เข้ามาใหม่หรือคนที่คบใหม่หรือคนที่คุณเขาอยากบอกคุณเนี่ยนะคะ มีความรู้สึกว่า ถ้าตอนนี้มีอีโก้ใส่กัน มีความหวาดระแวง แต่ก็ยังมีผลประโยชน์ร่วมกัน บางคนที่คุยกันแล้วหรือว่าทะเลาะหรือมีอีโก้นะคะ ในกรณีที่เป็นแบบคนใหม่เพิ่งคุยกันไม่นานหรืออะไรอย่างนี้ คือมีอีโก้ใส่กันนะ เพราะว่ามันเป็นดาบอะมีความหวาดระแวง มีความหึงหวงนะคะ เนาะ อีกคนหนึ่งก็อาจจะ ไม่อยากแบบว่ารอให้อีกคนหนึ่งง้อ อีกคนหนึ่งก็นะคะยังไม่ง้อนั่งเฉยอะไรประมาณนี้นะคะ เนาะนะคะ มีพลังงานของราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ ราศีกรกฎนะคะ เนาะ ทีนี้เราจะมาดูว่า ข้อความรักนะคะ ข้อความรักที่เขาอยากบอกคุณอะไรบ้างนะ ว้าว เขาบอกว่าหยุดทำร้ายผมสักทีนะคะ แล้วก็ ความรู้สึกสวนทางกับการกระทำ เธอล่ะคิดถึงฉันไหม คุณอยู่ในใจฉัน คุณคนไม่มีหัวใจนะ ชาวธาตุไฟเขาฝากบอกมา แสดงว่าคุณอาจจะมัวจะตั้งหน้าตั้งตาทำงาน ก็เลยอาจจะลืมละเลยในความรู้สึกก็ได้เนาะนะคะ โอเค ทีนี้เราจะมาดูว่า อันนี้คือเขาฝากบอกมาแล้วนะ กับชาวธาตุไฟนะ ทีนี้ชาวธาตุไฟนะคะ อยากจะบอกอะไรกับชาวส่อง บอกอะไรกับเขาคนนั้น บอกอะไรกับชาวธาตุน้ำ บอกอะไรกับชาวธาตุน้ำเนาะ ชาวธาตุน้ำ ชาวธาตุไฟก็ได้นะ <coughs> ครั้งนี้เป็น energy ที่เหมือนคุณประสบความสำเร็จมากแหละ ไตรมาสสุดท้ายนี่เนาะ อาจจะได้เงินก้อนใหญ่ มีการจะอยากจะเดินทางท่องเที่ยว <coughs> ขออภัย บางคนถ้าคบกับคนต่างชาตินะคะ มีการแพลนนะว่าอยากจะมาหาอะไรเงี้ย แต่ก็นะคะ บางทีบางครั้งก็อาจจะยังไม่ได้มา เพราะว่ามีสถานการณ์เนาะโควิด ยังไงช่วงนี้เพื่อนๆชาวธาตุไฟก็ดูแลสุขภาพนะคะเนาะ เพราะว่ามันมีโรคระบาดเกิดขึ้นอีกนะ โอเค คุณอยากฝากบอกอะไรเขา ว้าว โห อุตส่าห์สับไพ่อยากจะให้ได้ที่ดีๆนะ 7 ดาบ คุณบอกว่านะคะ อย่าทำอะไรลับหลังฉัน ฉันมองคุณอยู่ ฉันเห็น นะคะ Wheel of Fortune นะคะ คนนั้นอาจจะเป็นคนทางไกล ต่างชาติ ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ คุณไม่พูดนะ คุณไม่แสดงออก คุณรู้ ชาวธาตุไฟจะนิ่งเงียบนะคะ เหมือน บางคนก็ จะชอบแบบสันโดษโลกส่วนตัวสูงนะคะ ช่วงนี้คุณฝากบอกเขาว่าที่ฉันที่นิ่ง ที่ฉันนิ่งเงียบนะคะ หรือว่าที่ฉันไม่พูดนะ มันเหมือนว่ามีความหึงหวงอยู่ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ด้วย แต่ก็ไม่ได้แสดงออกนะคะ ไม่ได้พูด ไม่ได้โวยวาย ไม่ได้อะไรบางสิ่งบางอย่าง คือฉันไม่พอใจแล้ว ถ้าชาวธาตุไฟเป็นคนที่เริ่มนิ่งไม่พูดนะคะ เตรียมสถานการณ์ไว้ได้เลยว่าครั้งนี้ความสัมพันธ์น่าจะนะคะ คือฝ่ายตรงข้ามอะเตรียมรับมือได้เลยว่า เนาะ เอาล่ะ เรามาดูข้อความเนาะว่าคุณ จะฝากบอกอะไรเขา หัวใจรักนะคะ ฉันมีเพียงแต่คุณ ว้าว นะคะ ทุกครั้งที่ข้อความเข้า ฉันอยากให้เป็นข้อความจากเธอ แสดงว่ามีการงอนกันเนาะ กระครั้งหนึ่งของความทรงจำที่ไม่เคยลืมเลือนนะคะ ฉันอาจไม่ได้อยู่กับคุณตลอดเวลา แต่ฉันอยากให้เธอรู้ว่าเธอนั้นอยู่ในใจฉันเสมอ คิดถึงคำเดียวสั้นๆที่อยากบอกเธอนะคะ แล้วเราจะได้พบกัน มีการรอคอย อาจจะมีการงอนๆเสียใจผิดหวังง้อๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ บางคนก็ อาจจะรู้ว่าเขาคนนั้นนะคะ มีความวุ่นวายเขาคนนั้นนะคะอาจจะเอาเราเป็นช้อยเป็นตัวเลือกไหม <coughs> ด้วยความที่คุณก็อาจจะหน้าตาดีเขาก็อาจจะหน้าตาดีต่างคนก็ต่างอาจจะไม่ง้อกันมีการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่แต่ความสัมพันธ์นั้นยังเป็นไปในเชิงอิสระเนาะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่คอมมิตเมนต์ยังแบบลอยตัวคือรอดูกันอยู่ไกลๆเขาคนนี้อยู่ไกลคุณนะเป็นคนต่างชาติก็ได้เนาะมีพลังงานว่าอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณได้ด้วยนะคะเนาะเด็กกว่าก็คือ5ปีขึ้นไปอ่ะ แต่คนนั้นก็จะเป็นคนที่เราไม่สามารถควบคุม control ได้นะ บางครั้งเขาอยากติดต่อมาก็ติดต่อบางครั้งเขาก็อาจจะนิ่งเงียบหายไปเราก็เอาคืนบ้างบางทีเขาก็ ทักมาหรืออะไรมาเราก็เงียบใส่เหมือนเป็นการความสัมพันธ์แบบมีอีโก้ซึ่งกันและกันนะคะมีอีโก้เนาะนะคะ ระวังการหึงหวงการไม่เข้าใจกันถ้าไม่พูดก็คือจะไม่เข้าใจ นะคะ โอเคคลิปนี้นะคะก็อันนี้คือดวงความรักความสัมพันธ์แบบ เขาเรียกว่าภาพรวมทั่วๆไปนะเดี๋ยวหมอขอเก็บไพ่แป๊บหนึ่งนะคะที่รัก เดี๋ยวเราจะมาดูพลังงาน energy สำหรับความรักคนที่นะคะนึกถึงแฟนเก่าความรักครั้งเก่ารอคอยการรอคอยใครสักคนอะไรอย่างเงี้ยมันแสนทรมานหมอแจนเข้าใจก็เลยอยากจะนะคะ อยากจะ อัปเดตให้เนาะทำในคลิปเดียวเลยนะคะอันนี้จะใช้สีแดงนะคะ ขอพลังงานนะคะว่าคนที่บล็อกกันไปคนที่ไม่ได้ติดต่อแล้วนะคะความสัมพันธ์นะคะจะเป็นประมาณไหนนะความรักความสัมพันธ์จะเป็นประมาณไหนคะ ขอให้ไพ่ได้บอกด้วยนะคะ คนที่บล็อกกันไป เอาล่ะ ราชินีไม้เท้าหล่นมา1ใบก่อนเลยนะคะคนที่บล็อกกันไป คนที่แอบรอคอยกันนะคะเราจะมาดู energy กันนะ วันนี้เราจะไม่มีสคริปต์อะไรเลยนะเดี๋ยวหมอนึกอยากจะ ด้นสดเลยนะวันนี้หมอด้นสดเลยนะว่าเอ๊ะอะไรยังไงควรจะถามอะไรเนาะเอาไปเป็นไปตามหน้าไพ่แล้วกันนะที่รักนะ อาจจะมีการสับไพ่บ้างนะคะเนาะ ใจเย็นๆนะคะคุณลูกดวง ใจเย็นๆนะคะเพื่อนๆ เอาละเรามาดูสถานการณ์นะคะ Queen of Wands นะคะ ใครรอคอยคะว้าวความรักความสัมพันธ์คนที่เขา คนนั้นนะ เรารอคอยมีอารมณ์ความรู้สึกนะคะภาพ เหตุการณ์ในอดีตที่เกิดขึ้นนะเขาคนนั้นนะคะเป็นทหารไหมเป็นตำรวจนะได้รับเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะคะทำงาน อาจจะอยู่ห่างไกลนะคะ มีการแบบไปไปมามาหายหายเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ไป เขาคนนั้นเป็นคนไม่ค่อยพูด อาจจะเป็นคนที่บ้าทำงาน มีพลังงานของเหมือนทหาร คนที่เป็นทหารไหม ทหารบกทหารเรือทหารอากาศทหารวิศวกรเครื่องแบบอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะคะเนาะชาวราศีกรกฎนะคะเนาะ มีการนั่งรอคอยความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็หายถ้าเขาทำงานไปเขาก็จะเงียบหายไปหรือเขาอาจจะเข้ากรมหรือเขาอาจจะไม่ว่างเขาอยู่กับนายเขาอะไรเงี้ยเราก็ต้องเข้าใจเนาะสถานการณ์อันนี้คือพลังงานความรักเก่าก็นะคะตอนที่นะคะในอดีตนั้นเนาะนะ เป็นแบบว่า เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ไม่มาตอนนี้สถานการณ์ความสัมพันธ์เป็นอย่างไรคะขอไพ่เปิดเพิ่ม1ใบนะ Knight of Pentacles นะคะ แอบมองกันอยู่ไกลๆ เขาอาจจะดีใจนะว่าเขาคนนั้นอาจจะแอบมองแอบส่องคุณก็ได้ว่าอุ๊ยคุณเป็นราชินีไม้เท้าทำงานประสบความสำเร็จวิกตอรี่แล้วตัวเขาก็อาจจะทำงานประสบความสำเร็จด้วย แอบดูกันวนไปเวียนมาแต่ถามว่าเขาอาจจะส่องคุณไกลๆถ้าชาวธาตุไฟบางคนบอกว่า ฉันไม่ได้ส่องแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะส่องคุณแล้วก็แอบมองอยู่ไกลๆก็ได้นะคะมีพลังงานชาวธาตุไฟความรักเก่าคนเก่าครั้งเก่าก็อาจจะเป็น ราศีกรกฎก็ได้นะคะ ต่อมาเนาะอดีตเนาะปัจจุบันว้าวเนี่ยมันมี2เหรียญเห็นไหมคะ on off ปัจจุบันนะ ชาวธาตุไฟแฟนเก่าคุณทักมาใช่ปะส่งข้อความข่าวสารมาใช่ไหม บางคนนะอาจจะทักมาแล้วแต่บางคนก็รอดูสถานการณ์ก่อนนะ ว้าวนะคะKing of Wands เอาล่ะ Queen กับ King มาด้วยกันเลยจ้ะไม่พอคือ ต่างคน เนี่ยต่างคนต่างรออยู่ในที่ของตนใครจะทักใครคะเนี่ย เขาอาจจะทักชาวธาตุไฟมาก่อนก็ได้นะคะยื่นถ้วยมาให้ได้รับรู้ข่าวสารนะคะ สเต็ง เขาทักมาหรือถ้าเกิดว่าเขายังไม่ทักมาเขากำลังคิดว่าอยากจะทักมาแล้วก็มองเห็นแอบมองแอบดูแอบสืบแอบส่องคุณนะว่าเอ้ยชาวธาตุไฟแบบ สุดยอดมากเลยอะตอนนี้ประสบความสำเร็จเลยมีผลงานคือแบบคุณมีอะไรที่ดีขึ้นอะมันต้องมีอะไรที่แบบ อยู่ในยูทูบเบอร์ไหมทางโซเชียลทางออนไลน์ทางอินสตาแกรมทาง Facebook หรืออะไรก็แล้วแต่หรือเขาอาจจะรับรู้ผ่าน โซเชียลผ่านโซเชียลผ่านเพื่อนนะคะ energy พลังงานมันเหมือนว่ามีการติดต่อกันนะจริงๆอ่ะทางโซเชียลแต่คุณก็ยังเขาเรียกยังไงอ่ะเหมือนยังไม่ได้ตัดสินใจรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์ที่เคยจบไปนะ เหมือนฉันอ่ะ ไม่ได้รับความรู้สึกคือเหมือนว่าเขาคนนั้นอาจจะไม่ได้โรแมนติกอยู่ไกลก็เงียบหายไปไม่รู้เป็นยังไงอะไรอย่างนี้ไม่ได้ติดต่อบ้างอะไรบ้างปล่อยฉันปล่อยทิ้งปล่อยขว้าง นะเหมือนว่าความรู้สึกที่คุณรอคอยแล้วก็ เราต้องจ่ายไปในความสัมพันธ์ก็ได้ บางคนชาวธาตุไฟก็ ถ้าเป็นคุณผู้หญิงนะ บางทีเขาคนนั้นนะ มีพลังงานที่ เขาเรียกว่า ไม่ค่อยได้มาดูแลเกี่ยวกับเรื่องการเงินอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราอะเหมือนคุณอะเหมือนชาวธาตุไฟนะ ต้องคอย support เขาด้วยบางทีก็ แบบมาอะไรเงี้ยเราก็ต้องซื้ออะไรไว้นะคะ แบบว่าเราต้องจ่ายในความสัมพันธ์อะ จ่ายเรื่องเวลาที่เราต้องรอคอยด้วยความเหงาเหงาแล้วก็ บางสิ่งบางอย่างก็ต้องคอยช่วยเหลือหรือ support เขาโดยที่เราคิดว่าเอ้ยตัวเราเข้มแข็งนะฉันอยู่ได้นู่นนี่นั่นนะในความรักครั้งเก่าที่มันจบไปแต่จริงๆฉันน่ะโอ้ยต้องการคนเอาใจใส่ด้วยแหละแต่ฉันก็ทำเก่งหรือว่าฉันไม่อยากจะพูดไม่อยากจะบอกไม่อยากจะ action ออกไปว่าฉันน่ะก็ต้องการแบบว่าให้แฟนฉันมาอยู่ใกล้ๆกับฉันเหมือนกันฉันก็ไม่ได้เข้มแข็งเหมือนที่ฉันน่ะแสดงออกจากบุคคลจากภายนอกให้บุคคลอื่นเห็นหรอกฉันก็อยากได้ความโรแมนติกบ้างนะอะไรประมาณนี้ เอาล่ะทีนี้เขาอยากฝากบอกอะไรคุณว้าวนะคะ5ถ้วยมาเลยอ่ะเขาบอกว่าเขายังมีความรักอยู่เขาเสียใจว้าว แฟนเก่าความรักครั้งเก่าเด็กสมัยประถมมัธยมมหาลัยวิทยาลัยอะไรก็ว่ากันไป เขาบอกว่า <laughs> เขายังรักโอ้ถือถ้วยอันเบิ่มมาแล้ว Knight of Cup มา ว้าว my god นะแต่ เขาถือถ้วยกระดึบกระดึบกระดึบมาคือเหมือนว่าเป็นสถานการณ์ช้าๆอาจจะ คุยแล้วก็เฉยไป The Moon นะคะ เขาอยากฝากบอกใช่ไหมแล้วก็มี10ดาบเขาบอกว่าเขาเสียใจในครั้งก่อนที่เขากับคุณอาจจะอยู่กันในความสัมพันธ์สถานะแบบว่า ความรักต่างวัยก็ได้เนาะเขาคนนั้นอาจจะไปทหารหรืออะไรก็ได้คุณมีพลังงานลัคนาสิงห์ราศีสิงห์ดาวศุกร์ดาวจันทร์ตัวเขาคนนั้นก็อาจจะอยู่กรกฎธาตุน้ำอะไรประมาณนี้เนาะมี10ดาบอ่ะเขาบอกว่าเขาเสียใจนะในความสัมพันธ์ที่เขาไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกแล้วก็อาจจะไม่เข้าใจกัน ตัวเขาก็อาจจะฮอตด้วยและเขาก็อาจจะไม่ได้พูดอยู่ไกลกันตัวคุณก็อาจจะนิ่งเงียบไม่ได้สื่อสารกันไม่เข้าใจกันอะไรเงี้ยในอดีตมันทำให้ มีใครบางคนก็ได้อาจจะไปคบคนอื่นตัวเขาไปคุยกับคนอื่นอย่างเงี้ยหรือว่ามาหายหายเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน โดนแทงข้างหลังโดนหักหลังผิดหวังเนี่ยนะคะประมาณนี้เนาะ โอเคทีนี้เรามาดูข้อความรักนะ ข้อความรักนะเขาอยากบอกอะไร ว้าวฉันเกลียดการอ่านข้อความเก่าแล้วเริ่มจะคิดถึงเขาคนนั้นอีกครั้งถึงเด็กผมก็มีหัวใจ คิดถึงเธอทุกวัน ร่างกายผมอยู่นี่แต่หัวใจผมอยู่ที่คุณจริงหรือเปล่าชาวธาตุไฟอยากถามคิดถึงทุกวันนะจริงหรือเปล่าคำเดียวสั้นๆว่าอยากไปหานะมีพลังงานประมาณนี้นะคะ ที่ผมรู้ว่ารักคืออะไรก็เพราะคุณ ว้าว โอ้ สุดแสนจะโรแมนติก มีหน้า Knight of Cup มาเลยนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เราจะมาดูว่าคุณนะคะ บอกอะไรชาวสอง อยากฝากบอกอะไรถึงเขา ว้าว โอ้โห สองถ้วยอะ มันเหมือน energy พลังงานเป็นเนื้อคู่อะ ว้าว love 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 สำหรับแฟนเก่านะ แฟนเก่าแฟนเด็ก ว้าว นะ มีพลังงาน energy ของคนรักเก่าที่จบไปแล้วนะ จะคืนชีวิตไหม จะฟื้นคืนมาไหม มี energy ของความรู้สึกเหมือนว่า จริงๆ ถ้าถามว่ามันยังมีความรักต่อกันไหม คุณอยากให้เขาแบบว่าติดต่อกลับมาเหมือนกันเนาะ เหมือนมีการรอคอย คือแบบในความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่ว่าอย่างไรอ่ะ คุณยังอยากรู้สึกว่าอยากเคลียร์อยากอะไรอย่างเงี้ยเนาะ บางทีการที่เรามีอีโก้ใส่กันไม่ได้พูดบางสิ่งบางอย่างก็ทำให้ความสัมพันธ์นั้นมันจบลงได้เนาะ บางคนบางคู่อาจจะรักกันนั่นแหละ แต่ก็เขาเรียกยังไงอะ มีอีโก้ มีอีโก้เยอะ ไม่ยอมลงให้กัน เล่นเกมกันในความสัมพันธ์ มีกันอะไรทะเลาะอะไรกันแบบนี้เนาะ คุณอยากฝากบอกเขาว่าถึงความสัมพันธ์มันจบไปแล้วถึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ฉันก็แอบมองดูคุณอยู่ไกลๆเนาะ เขาคนนั้นตอนนี้อาจจะมีพลังงานของอะไรอะ คนที่ประสบความสำเร็จว่าขอเพิ่มอีกหนึ่งใบ เนี่ยมันเหมือนว่าความรู้สึกไม่ได้เคยจางหายไปเนาะ บางทีเหมือนคุณบอกว่าฉันยังรู้สึกเหมือนว่าฉันได้สื่อสารกับคุณตลอด มี energy พลังงานของสองถ้วยเนี่ยเหมือนเป็นเนื้อคู่ที่มีความรู้สึกถึงนะคะ ไกลๆ ความรู้สึกสื่อถึงกัน ความรู้สึกที่บางคนก็นะคะ อาจจะเขาเรียกว่า อยากต้องการคุย อยากต้องการเคลียร์ เพราะว่าเขาคนนั้นอาจจะนิ่งเงียบหรือก็หายไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้กลับมาหา ไม่ได้กลับมาคุย ไม่ได้กลับมาเคลียร์ว่าตกลงเอาอย่างไรอะไรประมาณนี้นะ ทีนี้เรามาดูอนาคตเป็นอย่างไร นะคะ สถานการณ์ความรักก็นะคะ คุณก็ มองอยู่เนาะ 7เหรียญก็ยังถือความรักความสัมพันธ์อยู่นะคะ มีความสุขได้นะคะ อาจจะเป็นกับเพื่อนกับอะไรก็แล้วแต่เนาะ อาจจะได้รับรู้ข่าวสารจากเพื่อนก็ได้ นะ จากเพื่อน จาก Facebook จากคนที่รู้จักนะคะ มีพลังงาน energy ของชาวราศีเมษเพิ่มมา ในอนาคตแนวโน้มนะ ก็ยังมีความนิ่งนะคะ มีความนิ่ง ถ้าเกิดมีการทักมาก็ทักกันมาแป๊บๆ ไม่นานนะคะ นิ่งนะคะ นิ่งบางสิ่งบางอย่างเนาะ อาจจะเป็นสถานการณ์ที่ตอนนี้ชาวธาตุไฟนะคะ เป็นไพ่ใต้สำรับว่าคุณอาจจะยังไม่ได้พร้อมที่จะคอมมิตเมนต์กับใคร คนรักอิสระตอนนี้คุณคิดว่าถ้าคุณโสดนะ คุณยังไม่ต้องการมีใครหรือคุณคิดว่าถ้ามีใครมาคุยมาอะไรเงี้ย คุณก็นะคะ แบบว่า energy แบบอิสระนะคะ รักความอิสระแล้วตอนนี้สบายใจนะคะ แบบว่าไปแบบว่าไม่ต้องคิดอะไร เราไม่ต้องมีคนมาคอยหึงหวงความสัมพันธ์นู่นนี่นั่น หรือคนคอยแทงข้างหลังเนี่ย โฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินก็จะสำเร็จมากกว่าเนาะนะคะ โอเค คลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หมอแจน JP16 Tarot Channel นะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ